สวัสดีครับ วันนี้พามา แกะถุงและการรีวิวเจ้าปลั๊กไฟนะครับ ที่ หลายคนหลายท่านก็เป็นกระแสในออนไลน์เนาะ ซึ่งมันมี 2 4 6 นะครับ มี 8 ช่องเลยนะครับ 8 ช่อง นะครับ แล้วก็มีช่อง USB 3 C1 นะครับ ตอนนี้มีสวิตช์เปิดปิด สายยาว 3 เมตรนะครับ ราคาที่ผมซื้อมาก็ 105 บาท ตัวนี้มีเลขมอกด้วยนะครับ เมื่อกี้ลอง สแกน QR code ก็ขึ้นนะ เนี่ยครับ ขึ้นตามนี้เลยข้อมูลนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ก็ถือโอเคนะมีมอกนะครับ ถูกต้องนะครับ ผมว่าก็เป็นเครดิต นะครับปลั๊กไฟเขาบอกว่าเป็น ระบบต่อพ่วงเนาะ แล้วก็ เป็นสายทองแดงนะครับ ข้างในเดี๋ยวผมให้ดู เหมือนเขาแจ้ง ว่าเป็นแผ่นทองแดงนำไฟสูงนะครับ คุณภาพมี 3C ด้วยนะ 3C เดี๋ยวนี้เป็นค่า 3C ที่สามารถ นำขึ้นเครื่องไปจีนได้นะ ที่ออกข่าวนะครับ เพราะว่าตอนนี้จีนเขา power bank ก็ต้องมี 3C นะครับ ถือว่าโอเคค่ามาตรฐานใช้ได้นะครับ ใครที่สนใจ ผมว่าลองสแกนก็ขึ้นนะ แต่วัสดุถามว่ามีข้อติไหมมี ผมว่าหัวปลั๊กอย่างเงี้ยไม่โอเค มันไม่ค่อยแน่น ถ้าใช้ไปนานๆนะครับ พยายาม ถ้ามีตัวนี้ถ้าเสียบแล้วก็มีสวิตช์ปิดเปิดก็จะดีอีกแบบหนึ่ง ก็จะ น่าจะนาน แต่ถ้าดึงเข้าดึงออกผมว่าก็พังง่ายนะครับ จะ ปิดแค่อันเนี้ยผมก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับ อันนี้ 8 ช่องจุกๆนะครับ แต่ลักษณะคือก็เบานะครับ นี่สามารถห้อยได้นะครับ เป็นอีก อันหนึ่งอันนี้ยาว 3 เมตรนะครับ สายยาว 3 เมตร ผมซื้อมา 105 บาท แต่ถ้ายาว 5 เมตรได้อยู่ที่113 บาท ห่างกันนิดนึงถามว่าทำไมถึงต้อง ไม่เอาอันยาวไปเลย เพราะว่าผมต้องการ ใช้สายสั้นนะครับ ก็เลยซื้อ 3 เมตรนะครับ ใช้ในพื้นที่ จำกัดนะครับ โอเค นี่ให้ดู ชัดๆกันเลย นะครับ โอเคนะ ผมว่าเป็นปลั๊กไฟที่น่าใช้อีกอันหนึ่งแต่ข้อเสียอย่างที่บอกคือหัว นะครับ ก็แต่พอร์ตต่างๆ ยังไม่ทดลองนะ ว่าจะใช้ได้นานแค่ไหนนะครับ อันนี้แกะมารีวิวให้ดูคร่าวๆนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ